สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับมื้อนี้ก็มาพอกันคือเก่านะครับสำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับพี่น้องอ่ะมื้อนี้ก็อยู่กับเซียนขอนแก่นนะครับ มาสรุปผลกันนะครับสำหรับหุ้นนอยรวมงวดประจำวันที่ สิบแปด เดือน ห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่น้องอ่ะเอามาเบิ่งกันครับสำหรับคำเตือนนะพี่น้องเนาะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้อง สำหรับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเด้อพี่น้องครับอ่าด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ากดติดตามด้วยครับพี่น้องเด้ออ่ามาเบิ่งครับเด่นวิ่งรูดงวดประจำวันที่ สิบแปด เดือน ห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเด่นวิ่งรูดสี่กับสามนะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดสี่ เอฟ ซี บ่มักวิ่งรูดสี่ก็ไปวิ่งรูดสามได้ที่เก่าครับพี่น้องอ่าบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใดถ้ามีสี่กับสามได้เฮคือเก่าครับพี่น้องอ่าสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่มีทุนหลายครับกะ พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นครับพี่น้องอ่ะเด่นวิ่งรูดเด่นวิ่งรูดสี่กับสามจับคู่จุดเด่นนะครับเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับ <coughs> วิ่งรูดสี่ นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดสี่ เอฟ ซี บ่มักวิ่งรูดสี่กับไปวิ่งรูดสามนะครับจับคู่ชุดเด่นสี่ สาม หนึ่งชุดเบิ้ลก็คือสี่ สี่ สาม สามนะครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งครับวิ่งรูดสี่จับคู่จอดเน้นๆไปที่สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้าแล้วก็สี่ ศูนย์นะครับ ส่วนวิ่งรูดสามจับคู่จอดเน้นๆไปที่สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้าและก็สาม ศูนย์นะครับพี่น้อง เน้นที่สี่คู่หน้าแล้วก็สี่คู่ท้ายนะครับ เน้นที่สี่คู่หน้าแล้วก็สี่คู่ท้ายส่วนตรงกลางสี่ แปด สาม แปดกันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อกันทุนไว้ครับอ่า มาเบิ่งเลขกำลังวันครับพี่น้องหนึ่ง สี่ หก แปด ก็สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่เก้าครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สี่ หก สี่ แปดแล้วก็หก แปดครับพี่น้อง อ่า มาเบิ่งกันครับพี่น้องวิ่งรูดสี่ สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือเก่าครับพี่น้อง อ่าวิ่งรูดสี่จับคู่กับเลขกำลังวันได้เหมือนเดิมนะครับ สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์อ่าสี่ หนึ่ง สี่ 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 หก สี่ แปดนะครับพี่น้องสี่ หนึ่ง สี่ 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 หก สี่ แปดนะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับตัวกันก็คือสี่ หนึ่งนะพี่น้องเด้อส่วนสี่ หก อ่า ตัวกันก็คือสี่ หนึ่งนะครับส่วนสี่ สี่ สี่หก สี่แปดนะครับสี่สี่ สี่หก สี่แปดเซียนขอนแก่นจับคู่อยู่ด้วยกรอบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ามาเบิ่งครับวิ่งรูดสาม จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ สามหนึ่ง สามสี่ สามหกและก็สามแปดนะครับพี่น้องสามหนึ่ง สามสี่ สามหกแล้วก็สามแปดนะครับตัวกันก็คือสามหนึ่งครับพี่น้องส่วน สี่ สามหนึ่งสามสี่ สามหก สามแปด เซียนขอนแก่นจับคุยเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ มาเบิ่งครับพี่น้องงบน้อยสำหรับ เอฟ ซี ที่มีทุนหน่อยเด้อพี่น้องเด้องบน้อย เอฟ ซี ที่มีทุนน้อยนะครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งครับ วิ่งรูด สี่กับสามนะครับพี่น้อง ตัวประกบนะครับตัวประกบก็คือหนึ่งกับศูนย์ จับคู่สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สามหนึ่ง สามศูนย์ครับพี่น้องเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่สี่ศูนย์กับสามศูนย์นะครับ เอฟ ซี บมักสี่ศูนย์ สามศูนย์ก็ไปที่สี่หนึ่ง สามหนึ่งได้คือเก่าครับพี่น้องมาเบิ่งครับ เอฟ ซี ทางช่องครับพี่น้อง สรุปผลหุ้นเด้อพี่น้องเด้อวันที่สิบห้าเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดลาวสตาร์สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับบน เจ็ด เจ็ดศูนย์นะครับล่างห้าสองนะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นหลุดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับลาวสตาร์หลุดนะครับ มาตามกันต่อครับเฉพาะกิจบน หนึ่งสองแปด ล่างเจ็ด ห้านะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นหลุดอีกนะครับพี่น้องต้องขอโทษ เอฟ ซี ทางช่องเด้อครับพี่น้องครับสำหรับลาวสตาร์เฉพาะกิจหลุดทั้งสองน้อยได้พี่น้องเด้อ มาตามกันต่อครับบ่เป็นการเสียเวลานะครับนอยรอบพิเศษนะครับหรือว่านอยมัดรวมนะครับนอยรอบพิเศษบนสามหกสามล่างห้าหกนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องก็มาที่วิ่ง สามบนนะครับพี่น้องมาทั้งหลักร้อยและก็หลักหน่วยนะครับพี่น้อง จับคู่จอเน้นไปที่ สามหกนะครับพี่น้องมาหกสามแล้วพี่น้องเด้อเข้าไปที่วิ่งสามบนนะครับมาทั้งหลักหน่วยและก็หลัก ร้อยนะครับพี่น้อง จับคู่จอเน้นไปที่สามหกมาหกสามเด้อพี่น้องเด้อดีใจกับ เอฟ ซี ทั้งช่องคือเก่าครับพี่น้องสำหรับท่านใดติดตามเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้ออ่ะมาเบิ่งครับนอยรอบปกตินะครับบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะรอบปกตินะครับบนสองหกสาม ล่างสองสี่นะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่งสามบนนะครับพี่น้อง จับคู่จอดเน้นๆไปที่สามหกนะครับมาหกสามคือเก่าครับพี่น้อง อ่ะมาหกสามคือเก่าสำหรับนอยรอบปกติ ส่วนล่างนะครับพี่น้องมาที่วิ่ง สี่ล่างนะครับ เอฟ ซี นำไปเล่นสิบเก้าประตูนะครับก็มาที่สี่ สอง สอง สี่นะพี่น้องเด้อสิบเก้าประตูสอง สี่ สี่ สองนะครับพี่น้อง อ่ะ ก็ถือว่าสองเด้งนะพี่น้องเด้อไผ่ทำตามเซียนขอนแก่นบอกสองเด้งครับพี่น้องครับ อ่ะ มาเบิ่งกันต่อครับ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี บน แปด ห้า แปดนะครับพี่น้องแปด ห้า แปดล่างสี่ เก้านะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่งสี่ ล่างนะครับพี่น้องจับคู่เจาะเน้นๆไปที่สี่ เก้ามาสี่ เก้าตรงๆนะครับสำหรับ วี ไอ พี นะครับพี่น้อง ก็ดีใจนะ เอฟ ซี ทางช่องคือเก่าครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่สิบแปดเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สรุปผลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี ทางช่องกับคงสิรู้ดีกันเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับท่านใดที่ตามเซียนขอนแก่นก็ได้เฮนะครับปังๆนะครับพี่น้องสำหรับวันที่สิบแปดนะครับ อ่ามาทั้งสามนอยนะครับพี่น้องนอยมัดรวมนอยรอบพิเศษรอบปกติรอบ วี ไอ พี นะครับมาทั้งสามนอยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องงวดประจำวันที่สิบแปดเดือนห้านะครับพี่น้อง อ่ะ เซียนขอนแก่นก็ขออนุญาตเอาแนวทางวันที่สิบแปดลงจากหน้าจอก่อนนะพี่น้องเนาะ มาตามกันต่อครับสำหรับแนวทางวันที่สิบเก้านะครับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ วี ไอ พี สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับพี่น้องอ่ะ เข้าไปกดติดตามได้เลยครับพี่น้องเด้อเข้าไปในช่อง YouTube พิมพ์ภาษาไทยนะครับบอยไม้สระอีทอทหารสระอีอย่าลืมใส่จุดนะครับพี่น้องใส่จุดแล้วก็ จิ้มไปที่รูปโปรไฟล์อ่ะ จิ้มเข้าไปที่ บี ที Channel นะครับ หลังจากนั้นนะครับรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นมันก็จะเด้งขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะหลังจากนั้นรูปโปรไฟล์ก็จะเด้งขึ้นมานะครับพี่น้อง ไปที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับหลังจากนั้นก็จิ้มไปตรงรูปโปรไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง อ่ะมันก็จะเด้งขึ้นมา เอฟ ซี ทางช่องได้กดติดตามนะครับพี่น้องครับอ่ะมาเบิ่งครับเด่นวิ่งรูดงวดประจำวันที่ สิบเก้าเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเด่นวิ่งรูด สองกับหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดบ่มักสองกับหนึ่ง กะผ่านได้นะครับพี่น้อง อ่ะบ่ชอบสองกับหนึ่งกะผ่านได้สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบนะครับก็ เบิ่งไปครับพี่น้อง พิจารณาไปพร้อมๆกันกับเซียนขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะเด่นวิ่งรูดงวดประจำวันที่สิบเก้าเดือนห้าก็คือเด่นวิ่งรูดสองนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดสองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่มักวิ่งรูดสองก็ไปวิ่งรูดหนึ่งได้คือเก่าครับบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใดถ้ามีสองกับหนึ่งได้เฮแน่นอนพี่น้องครับอ่ะ มาเบิ่งครับพี่น้อง วิ่งรูดสองจับคู่ชุดเด่นก็คือสอง หนึ่ง หนึ่งชุดเบิ้ลก็คือสอง สอง หนึ่ง หนึ่งนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดสองนะครับ อ่ะมาเบิ่งครับวิ่งรูดสองจับคู่นะครับเจาะเน้นเน้นไปที่ สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ดแล้วก็ตามมาด้วยสอง แปดนะครับส่วนวิ่งรูดหนึ่งจับคู่เจาะเน้นๆไปที่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดแล้วก็ตามมาด้วยหนึ่ง แปดนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเน้นให้ที่สี่คู่หน้าเน้นๆเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สี่คู่ท้ายเน้นๆนะครับ ส่วนตรงกลางครับพี่น้องตรงกลางสอง หก หนึ่ง หก กันทุนไว้เลยครับพี่น้องเด้อกันทุนไว้นะครับพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับบ่ทันรู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นในตรงไหนอย่าลืมนะครับพี่น้องเข้าไปเบิ่งให้จบคลิปฟังให้จบคลิปครับพี่น้อง สำหรับ เอฟ ซี ทางช่องอ่า เอฟ ซี เก่านะครับก็รู้ดีกันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าเซียนขอนแก่นเน้นในตรงไหนนะครับพี่น้องมาเบิ่งครับเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นนะครับก็คือสาม ห้า เจ็ด เก้านะครับเลขกำลังวันสาม ห้า เจ็ด เก้าสามารถนำมาวิ่งกันได้คือเก้าครับพี่น้องสาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า เจ็ด ห้า เก้าแล้วก็เจ็ด เก้านะครับพี่น้อง อ่า มาเบิ่งครับวิ่งรูดสองกับหนึ่งก็สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือเก้าครับพี่น้องอ่ามาเบิ่งครับวิ่งรูดสองจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ สอง สาม สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้านะครับสอง สาม สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้านะครับ ตัวกันก็คือสอง สามกับสอง เก้านะครับพี่น้องเด้อสอง สาม สอง เก้าตัวกัน ส่วน สอง ห้า สอง เจ็ดนะครับเซียนขอนแก่นจับคู่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับ วิ่ง รูด หนึ่ง จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะครับพี่น้องตัวกันก็คือหนึ่งสาม หนึ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อส่วน หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเซียนขอนแก่นจับคู่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องอยู่ในกรอบเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ อ้าวมาดูงบน้อยครับพี่น้องงบหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้องบหน่อยสำหรับ เอฟ ซี ที่มีทุนบ่หลายนะครับพี่น้องมาเบิ่งงบหน่อยกันนะครับ งบน้อยนะครับสำหรับวันที่สิบเก้าเดือนห้าก็คือวิ่งรูดสองกับหนึ่ง ตัวประกบ สี่กับหกนะครับพี่น้องตัวประกบสี่กับหกนะครับ จับคู่ สอง สี่ สอง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง หกนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นชอบส่วนตัวนะครับ เน้นให้ที่ สอง หก หนึ่ง หกนะครับ เอฟ ซี บ่มักสอง หก หนึ่ง หกก็ไปที่สอง สี่ หนึ่ง สี่ได้คือเก่าครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นกันนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าสำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนดาวโจนปกติดาวโจน วี ไอ พี นะครับพี่น้องอ่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้องก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับส่วน เอฟ ซี ทางช่องนะครับที่เข้ามารับแนวทางมาเบิ่งแนวทางก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันสำหรับแนวทางหุ้นหน่วยรวมงวดประจำวันที่สิบเก้าเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้ทุกท่าน อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปนำกันเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทางช่องนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกประการนะครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นนะครับ อ่าขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพ้อกันใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ เซียนขอนแก่นขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์นะครับพี่น้องครับ